ครั้งที่ 6 ชุมทางกลอน พุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของ ท.วชิระโสภณ ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับใหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ท.วชิระโสภณ ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาศรมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของประทวน ใบมาก ชื่อเสี้ยวมงคลสูตร อเสวนา จะ พาลานัง จงมุ่งหวังสร้างสมนิยมค่า ไม่คบพวกภัยพิษอวิชชา ด้วยจักพาไปผิดเป็นพิษภัย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด หากกอบกิจการงานการน้อยใหญ่ พรรคพวกพาลมือยาวจักสาวใหญ่ ยังโทษให้กิจการงานอับจน บัณฑิตานัญจะเสวนา คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนดีมีธรรมาปัญญาชน จักรอดพ้นทางชั่วตัวราคี บัณฑิตคือผู้รู้ผู้สุจริต ผู้ไร้จิตมิจฉา ค่าศักดิ์ศรี จบปริญญาหลากหลายอาจไม่ดี คนกาลีมีปัญญาอาจพาจม คุณธรรมช่วยค้ำจุนหนุนบัณฑิต ให้ถูกทิศถูกทางสร้างสุขสม หากแก่งแย่งแข่งขัน ลั่นสังคม จักทับถมให้คนสิ้นศีลธรรม ปูชาจะปูชนียานัง จงมุ่งหวังสร้างดีไว้อย่าใฝ่ต่ำ เทิดปูชนียบุคคลผลจักนำ คนดีล้ำให้เรืองรองผ่องอำไพ จงยกย่องคนดีมีศรีศักดิ์ อย่ายกพรรคพวกชั่วตัวสาไถ หากคนดีมีอำนาจครองชาติไทย จักนำให้สุขสันต์นิรันดร จากผลงานชื่อเสี้ยวมงคลสูตรของประทวนใบมากนครสวรรค์ครับ รับฟังผลงานของขนิษฐา สุขวินัย ชื่อความเพียรคือชีวิต ความคิดคือพลัง เอเวอเรสต์สูงล้นคนรู้ค่า ผู้เก่งกล้าปีนไต่ไปจนถึง ดวงจันทร์อยู่แสนไกลไม่คำนึง มีผู้ซึ่งเหยียบยืนพื้นผิวมัน เพราะความเพียรส่งผลดลนำให้ กอบกิจใดสำริดดังคิดฝัน ยอดเขาสูงกันห่างไม่ต่างกัน เพียรบากบั่นแม้ไกลเหมือนใกล้จริง ผู้นำเพียรค้นคิดจิตใฝ่พัฒ ประชารัฐอยู่ดีมีสุขยิ่ง ผู้นำใดไร้คิดจิตเอนอิง ชาติจมดิ่งถดถอยพลอยล่มจม ใช้ความคิดเป็นทุนหนุนนำเพิ่ม แล้วต่อเติมความเพียรเวียนสะสม เพื่อสร้างชาติน่าอยู่ดูรื่นรมย์ คนชื่นชมผลงานชั่วกาลกัน ความคิดดีมีอยู่ในคู่รัก คงแน่นหนักจิตใจไม่ไหวหวั่น ใช้ความเพียรผูกข่ายสายสัมพันธ์ จะสุขสันต์ครองคู่ทุกผู้คน ความเพียรคือชีวิตคิดสรรสร้าง ไว้เคียงข้างใจตนดลสู่ผล ใช้ความคิดเสริมไฟในกมล จักเยือนยนโลกงามทุกยามเอ่ย จากความเพียรคือชีวิต ความคิดคือพลัง ของคณิษฐา สุขวินัย กรุงเทพมหานครครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์ คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติ คำขวัญของพลเรือตรีทองย้อย แสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติ ไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถ กิตติวรรณกร พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ คำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทย ของร้อยตำรวจโทเอกชัย เพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชมชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาพย์กลอนโคลงฉันท์ กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาพย์กลอนโคลงฉันท์ วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้น เป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดิน หม่อมหลวงปิ่น มาลากุลกล่าวไว้ในบทกลอนชื่อวัฒนธรรมความตอนหนึ่งว่า ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ ภาษาไทยเป็นของไทยแท้ๆ เป็นรากเหง้าของความเป็นไทย เป็นรากทางวัฒนธรรม มีคำกล่าวว่างามอย่างไทยงามด้วยเอกราช งามประเทศชาติงามด้วยวัฒนธรรม ภาษาไทยเป็นแขนงหนึ่งในวัฒนธรรมของชาติครับ รับฟังผลงานของจรวย อินประภัส ชื่อพระบิดรแห่งอักษรไทย พระองค์เป็นบิดรอักษรศาสตร์ ทรงประกาศลายสือเลื่องลือไข ขยายแผ่นดินทองให้ผองไทย ได้อาศัยสืบวงศ์ธำรงนาม เก่งการรบการเมืองเรืองอำนาจ ปกครองราชย์สุขศรีไพรีขาม โลกเทิดทูนเกียรติคุณพ่อขุนราม ทรงรักความยุติธรรมเจิดจำรูญ ทรงทำนุศาสนาบรรดาปราชญ์ ประเพณีชาติคงไว้มิให้สูญ พัฒนาสุโขทัยเรืองไพบูลย์ พืชผลพูนข้าวปลาล้นธาตรี สร้างไมตรีต่างประเทศทั้งเศรษฐกิจ ทรงเปิดสิทธิการค้าเลิกภาษี ใครใคร่ค้าช้างม้าค้าเสรี ทรงปราณีไพร่ฟ้าคราสัมพันธ์ ใครเจ็บท้องข้องใจทุกข์ใหญ่ยิ่ง สั่นกระดิ่งหน้าวังทรงสังสรรค์ นิมนต์สงฆ์สอนธรรมประจำวัน เป็นหลักประกันสังคมร่มเย็นนาน พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไทยทั้งชาติน้อมบูชิตอธิษฐาน ให้พระองค์เสวยสุขมุขวิมาน ทรงอภิบาลชาติไทยผ่องไพบูลย์ จากผลงานชื่อพระบิดรแห่งอักษรไทย ของจรวย จินประภัสร์ครับ ประชาสัมพันธ์ข่าว ประกวดบทร้อยกรองแทนการจัดงานวันยุวกวี ด้วยสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ ด้วยการสนับสนุนของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จัดประกวดบทร้อยกรองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและภาษาไทย แทนการจัดงานวันยุวกวีประจำปี 2568 แบ่งการประกวดเป็น 3 ระดับ ประถมศึกษาเขียนกลอนสี่ หกบท หัวข้อคนไทยรักไทย มัธยมศึกษาเขียนกาพย์ยานี 11 หกบท หัวข้อเอกลักษณ์ประจักษ์นามสยามชาติ อุดมศึกษาและประชาชนเขียนกลอนสุภาพหกบท หัวข้อวิถีรอยไทยในจิตสำนึก ทั้งสามระดับมีระดับละ 8 รางวัล ชนะเลิศ รองชนะเลิศ ชมเชย หกรางวัล มีเงินรางวัล โล่เกียรติยศ เกียรติบัตร และหนังสือหนึ่งชุด ญาติกวีท่านใดประสงค์จะส่งทางไปรษณีย์ ส่งที่สมาคมเทพศรีกวีศิลป์ เลขที่ 24 ซอยรามอินทรา 85 ถนนรามอินทรา เขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร 10230 ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ญาติกวีท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูในเพจของสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็ม ก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมาน เพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาด อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมซื้ออิฐ หิน ปูน ทราย กองบุญละ 1,500 บาท ได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัย ผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่อง บริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 066 864 0893 ทวนซ้ำ บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 066 864 0893 ชื่อบัญชี วัดป่าโนนสะอาด โทรศัพท์ 083 125 6375 โทร 083 125 6375
รับฟังผลงานของปรารถนา บำรุง ชื่อ เศรษฐกิจแย่ต้องแก้ด้วยการประหยัด เศรษฐกิจถดถอยเงินลอยฟ่อง เราก็ต้องประหยัดหัดตระหนี่ เพื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวชั่วกลับดี ทั้งคนมีคนจนรวยต้องช่วยกัน วอนคนดีพี่น้องปกป้องชาติ ทั้งรัฐราษฎร์รวมจิตคิดสร้างสรรค์ ใครทำชั่วช่างเขาเรารู้ทัน คงมีวันเขาตกอับต้องรับกรรม คนทำดีคิดดีที่ซื่อสัตย์ ย่อมยืนหยัดอยู่ได้ไม่ตกต่ำ ใครทำผิดต้องมีที่เพลี่ยงพล้ำ เขาขมำเขาเขมือบชาติเกือบล้ม ใครร่ำรวยฉวยโอกาสโกงชาติประเทศ ใครก่อเหตุวิกฤตเศรษฐกิจล่ม ใครเอาชาติบังหน้าค้าโสมม พาสังคมทรุดแย่ คนแก้ใคร คนยากจนต้องมาแบกภาระ หนักแทบจะทนสู้อยู่ไม่ไหว แต่ก็ต้องดิ้นรนทนสู้ไป ประหยัดกินประหยัดใช้ไม่หมดเปลือง ของเมืองนอกเมืองไหนขอให้งด ช่วยกันลดรายจ่ายอย่าใจเคือง มาช่วยกันทุกท่านเพื่อบ้านเมือง คงรุ่งเรืองก้าวหน้าดีกว่าเดิม จากเศรษฐกิจแย่ต้องแก้ด้วยการประหยัดของปรารถนา บำรุงครับ ณ หมายมีขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่ สีทอง พระคุณท่านทายาท เพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวา สัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดม สมควร สัพปัญโญ วัดชะอมหนองระเวียง เมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์ วัดป่าโนนสะอาด ท่าเยี่ยม โชคชัย นครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณรงค์ กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการ สิทธิชัย กิตติญาโณ นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพร ตรีนิคม คุณพี่อุดม มาเทศ คุณพี่กาญจนา ชูทรักษ์ ท่านสุปอกวี ท่านพระครูสุวิชาญชโยดม ด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจ ติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอน และกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่าน ที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้าย ปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของสมเจต สายแก้ว ชื่อ แด่อิทธิพลคน วงเล็บเปิด เคย วงเล็บปิด รวย ท่านนายธนาคาร ผมมีบ้านมีที่หลายสิบไร่ อยากมีเงินสัก 3-4 ล้านใช้ เพื่อนำไปลงทุนไปหมุนเงิน เอาสิ เป็นไรไปเล่าพี่ เงินแค่นี้มีโฉนดก็อย่าเขิน เพื่อให้ธุรกิจได้ก้าวเดิน ขอเชิญคุณพี่ทำสัญญา บัตรเครดิต วีซ่าสารพัด จะเร่งรัดให้คล่องอย่ากังขา ดอกเบี้ยขึ้นลดตามกติกา อย่างพี่ไม่กี่เพลา ก็ถอนทุน ท่านครับ ผมอยากมีรถเบนซ์ โดดเด่นร่ำรวยด้วยเงินหมุน มีบริวารสลอนหน้ามาพึ่งบุญ มีเงินตุนเต็มตักไว้ผลักดัน มีกิจการนานาสารพัด ไม่ติดขัดเงินงานการจัดสรร เอาสิพี่ เอาเงินไปได้ทั้งนั้น อย่าเสียขวัญกู้เท่าไหร่ กู้ไปเลย อนิจจานายทุนหมุนเงินกู้ เคยเลิศหรูวันนี้ที่เปิดเผย พายุหนี้กระหน่ำเคราะห์กรรมเกย สมเพชเอ๋ยอิทธิพล คนเคยรวย จากแด่อิทธิพลคนเคยรวยของสมเจต สายแก้ว กาญจนบุรีครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของเผด็จ บุญหนุน ขอให้นิทรารมย์อุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดี กล่อมโดยเผด็จ บุญหนุน ชมรมกวีศรีสยาม กรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงษ์ศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่อนุเคราะห์เวลาให้กับชุมทางกลอน 25 นาที ขอบคุณคุณปวีณา กองขุนทด คุณกุลพิสิทธิ์ สถิตขวาไทย ที่ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ